เรื่อง มาแล้วทิ้งวายไว้ช่อง2ยังไงครับผมอังช่องแรกขออัง อุ้ยอังไม่มา วิคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรได้รับชมนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะเด็กๆกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ 789 ลาสเวกัสนะครับผมกับผมคนเดิมพี่กล้วยนะครับผมมาวันนี้เราจะมาเล่นเกมพิเศษกัน นะเกมฟาโลนะครับผม พาทุนมา 1,000 บาทนะครับเบส10 บาทเหมือนเดิมสายปั่นอย่างเราๆนะครับผมทิ้งวายไว้ช่อง 3 แล้วยังไงอังไหลมา มีวายไว้ข้างหลัง 1 ตัว จะได้ใช้ไหมวายนั้น 10 มาไหมล่ะ10 มาแล้ว อะไรต่อวายเลื่อนมาเป็นงูจงอางนะครับผมแล้วก็โอ้โห big win ไปก่อนหนึ่งที โอ้โห ตอนนี้เล่นตอนเที่ยงคืน ครึ่งนะครับผม389นะครับผมสล็อต PG นะครับผมเกมนี้ สล็อตของค่าย PG นะครับ ฟาโล เสกมาอีกแล้วยังไงงูสิงไม่มีโอ้โห ทำไมมันไม่เสกเป็นตัว A วะ แหม โอ้โหวายทิ้งไว้อย่างนี้สวยมากแล้วดูคิวครับรออยู่แล้วเป็นแผงเป็นกระดานเข้าไป แล้วยังไงครับผมเลข10เรารวยลงมาโอ้โห แล้วกระทาช่อง3มาไหมไม่มาไม่เป็นไรอังจ่ายไปก่อนแล้วคิวจ่ายไป เจช่องแรกรออยู่ไม่เป็นไรโอ้โห ไม่เป็นไรอะไรโอ้โหเยอะมากเลยเจ โอ้ big win รางวัลก้อนโตไปก่อนนะครับ248นะครับผม แหม ได้กำไรมาเรื่อยๆนะครับผม พี่เสกสำแดงฤทธิ์หน่อย สำแดงฤทธิ์แบบเสกโบ๊ะเดียวแบบเต็มหน้ากระดานอะไรเงี้ยครับผมอุ้ยแล้วอังได้ไหมล่ะอังโอ้โห นี่อยากเสกอย่างนี้ล่ะสวยงามโอ้โหดอกนี้เห็นไหม สวยๆครับดอกเมื่อกี้ครับสวยมาก scatter เหลืออีก2ตัวลงไหมไม่ลงแน่นอนมันจะลงได้ไงตั้งเหลือได้2ตัว <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับผมรางวัลระดับ mega ก่อนนะครับผม370นะครับอุ้ย พาทุนมาแค่ 1,000 บาทนะครับไหลๆไหลๆอุ้ยดู เต็มแผงเต็มกระดานครับผม ยังไงเอรออยู่แล้วลูกวายเพียบเลยครับงูจงอาง มาแล้วคิวไหลมาโอ้โหสวยงามแล้วเจช่องแรกได้ไหมล่ะ เจช่องแรกได้ไหมเพื่อนให้แน่นอนแล้วอะไรต่อครับผม10มาไหม ก็รางวัลก้อนโตกันไปเลยทีเดียว241นะครับผมไป เราเริ่มมีทุนละแล้วขอเพิ่ม bit นิดนึงนะครับผมเป็น20 บาทนะครับผมไป ชาร์จไป ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับผม ทุน 2,000 bet 20เนี่ยถือว่าเสี่ยงมากเลยนะครับผม ห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับอังโอ้โหอังไม่ถึงสุดท้ายอ่ะ ถ้าไฟเอาเดอะคายจะแรงกว่านี้นะครับผม เคช่องแรกยังไงโอ้ย เสียดายเคนะครับผมไม่เป็นไร กำลังมาระดับ ก้อนโตนะครับผม472นะครับผมเมื่อกี้ กาทาช่องแรกสวยงามแล้วทิ้งวายไว้ช่อง3แล้ว A ได้ไหมล่ะ A กับอังช่องแรกยังไงมาหมดเลยแล้วทิ้งวายไว้ช่อง3กับช่อง4ได้ใช้แน่นอนเพราะวายสไลด์ช่อง2ลงมานะครับผมแต่ไม่มีคอมโบต่อนะครับผมไม่เป็นไร แม่ สวยๆนะครับสวยๆ เฮ้ยเข้า free game แล้วนะครับผมรอบแรก แต่ยังได้ลุ้น ตัวที่5นะครับผมมา ได้ลุ้น scatter ตัวที่5นะครับผมมาไหมไม่มาไม่เป็นไรนะครับผม อุ้ยเอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ free game มูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่ bet 20เอาเป็น10คูณ5ไปเลยแล้วกันนะ โอเค10หมุนไปก่อนนะครับผม ไม่อยากเสี่ยงมากนะครับ โอ้ยพี่เสกมาแล้วแต่ได้อะไรไหมไม่ได้อะไรนะครับผม โอเคคาวอย่างนั้นนะครับ มาเสกมา10โอ้โห10ไม่คายช่วงแรกยังไงครับผม แม่ อุ้ยวายเลี้ยงมาขนาดนี้สวยงาม โบโบโบอัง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 โอ้โหคิว อังอะขาดตัวเดียวคิวก็ขาดตัวเดียวแม่เสียดายนะครับผมเสกมาสวยๆเพื่อนโอ้โห ดูเสกแต่ละที ช้ำใจจัดๆเลยพี่เสกสวยๆหน่อยโอ้โหแล้วงูสิงช่องแรกมาไหมเปลี่ยนเป็นอังได้ป่ะโอ้โหเนี่ยงูสิงก็ไม่มา มาช่อง3จะได้ ยังไงครับผมโอ้โห แม่350นะครับผม อ่ะ ไม่เป็นไร ขอเพิ่มบิตอีกสักนิดนึงนะครับผมว่าตอนนี้มีทุนมา 3,500 แล้วอุ้ยแล้วเสกมาดอกนี้โอ้โหนึกว่าจะ โบ๊ะบะบังใหญ่แต่ไม่เป็นไรยังพอได้ทุนกลับคืนนี่ แล้วอังได้ไหมช่องแรกโอ้โหแล้วเข้า free game อีกหนึ่งรอบนะครับผมมา แม่ ยังไงเรามาลุ้นตัวนี้ดูดีไหม ผมไม่อยากลุ้นเลยอะ เอา10คูณ5ก่อนแล้วกันนะ safe safe ก่อน safe safe ก่อน safe ก่อน เดี๋ยวถ้าบั้งใหญ่ขึ้นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปเลยครับโอ้เสกมาอะไรครับผมโอ้โหดู เสกไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่เลยแต่เสกอยู่นะ ยังให้ความหวังอยู่นะ แต่พอเสกมาปุ๊บสิ้นหวังนี่เลย ลูกตาฟาโลจัดไปแล้วเปลี่ยนเป็น K ได้หรือไม่เปลี่ยนเป็น J ก็ยังดีครับผม แล้ว Q ช่อง3ยังไง เปลี่ยนเป็น Q ได้ไหม Q โอ้โหเปลี่ยนเป็น A อีก แล้วเนี่ยไม่คอมโบต่อตอนนี้อยู่ที่คูณ8แล้วนะบอกเลยว่าถ้ามาบ้างใหญ่นี่รู้เรื่อง J โอ้โหขนาดให้เป็นเปลี่ยนเป็นตัวถูกแล้วนะ อุ้ยนี่ดอกนี้คูณ9ไปแล้วครับคูณ10ไปแล้วครับผม ดวงตาฟาโลโอ้โหแล้วอัง มาอีก3หมุนครับผมยังไง J จัดไปแล้วกระทาได้ปะล่ะโอ้โหดู เอ้ยอังโอ้ยอังดอกนี้900ครับผมนี่ดวงตาฟาโลแล้วกระทาฟาโลโอ้ย1,635รางวัลระดับ super mega นะครับผม รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยทีเดียว มายังไงโหหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายอย่าค้างเพื่อนขอร้องอย่าค้าง เปลี่ยนหน้าแกงผมใช่ไหมเมื่อกี้ที่ค้างอ่ะเหมือนจะค้างอ่ะ <laughs> โอเค ยังได้อยู่นะโอเครู้เรื่อง กระเบื้องร้าวอยู่นะ ก็ไม่ขี้เหร่ก็ไม่ขี้เหร่ดอกเมื่อกี้ก็ 2,000 กว่าแล้วครับ คิวจัดไป มา เดี๋ยวนี้ก็เวลาอุ้ยแล้วดู10เต็มแผงเต็มกระจานไปเลยครับผมอุ้ย มาตัวมันเบาไปอ่ะขอตัวหนักๆหน่อยนี่แหละตัวหนักๆอย่างนี้แล้วอังช่องแรกโอ้โห339โอเค มา เดี๋ยวจบคอมโบนี้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยน เพิ่มเบ็ดอีกนิดนึงนะครับเป็น50 บาทนะ ไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะ เอ้ยได้ลุ้นครับ scatter 1ตัวยังไงมาไหม เบิดเข้าไปยังได้ลุ้นอีก1รอบนะครับอุ้ยช่องเยอะ ช่องเยอะแต่ถ้ามันจะไม่มามันก็ไม่มานะ เฮ้ยแต่มันมาว่ะ <laughs> โอเค เฮ้ยตอนนี้เราไอ้นี่ได้นะ เพราะทุนมา1,000 เดียวตอนนี้กำไรมา 5,000 ผมขอเสี่ยงตัวนี้เลยละกันมา ถ้าได้10คูณ10นะ ตีลังกาเลยโอ้ได้มา10แล้วแล้วยังไงต่ออย่าคูณ1อย่าคูณ1คูณ5ก็ยังดีโอเค10คูณ5โอเค ดีนะที่มันยังให้คูณ5เริ่มมาที่คูณ5อุ้ยเสกมาแล้วครับผมเคเต็มโอ้ยดอกแรกก็1,200เลยนะครับผมอุ้ยมา อุ้ย big win เลยดอกแรก โอ้ 1,200 ถ้วนนะครับผมมา เริ่มมาที่คูณ 6 แล้วนะครับผมจากคูณ 5 เมื่อกี้นะครับทำ combo ไป1รอบนะฮะปุ่มมีวายช่อง 3 แต่ไม่ได้ใช้เสียดายมากแม่ ยังไงครับพี่เสกเสกมาอีกแล้วนะครับผมเป็นเสก J นะครับผมมาแล้วเปลี่ยนเป็น K หรือเปล่าโอ้โห แล้วดูมันไม่ทำ combo ต่อมัน big win ดอกเดียวแล้วหายเลยเหรอเพื่อนอย่าทำอย่างนั้นขอเสกแรงๆขอเสกแรงคูณ 7เนี่ย ขอชุดเดียวเลย ขอชุดเดียวแบบเต็มแผงเต็มกระดานแล้ว รู้เรื่องเลย 1,330 นะครับผมจ่าย2รอบเอง รอบแรกบังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสกอะไรโอ้โหดูมันไม่ซิกคายอ่ะโอ้โห ถ้าดอกเมื่อกี้ซิกคายนี่น่าจะหลายตังค์นะโอ้โห มาเสกแล้วครับผมโอ้เสกดีมาก เสกดีมาก เสกแล้วมากระทาเลข10ยังไงแล้วได้ลุ้น scatter นะครับผม มาลงไหมโอ้โหลงครับผม ก่อนลงต้องทำ combo ก่อน อุ้ยเรา scatter 5ตัวครับคุณผู้ชมทางคอนโดมิเนียม ไม่พูดทำเพลงนะครับผมเลือกขวาบนแน่นอน <laughs> ผมเลือกขวาบนแน่นอนครับความเสี่ยงน้อยครับผมไป12หมุนคูณ5นะครับผมเริ่มที่คูณ5นะ12หมุนนะ ไป อุ้ยเสกมาแล้วครับผมเสกเคมาแล้วยังไงต่อ10มาแล้วยังไงต่อ4,300เอ้ย430นะไม่ใช่4,300มาโอ้โหแล้วเคอะเคช่องแรกปะ ขอเคหน่อยขอเคหน่อยสวยงามแล้วเรื่องเสกให้อีกเป็นงูสิงโอ้โห ดอกนี้ 3,600 รู้เรื่อง มาแล้วทิ้งวายไว้ช่อง2ยังไงครับผมอังช่องแรกขออังขออัง หูยอังไม่มา วิเอเอเจ หูย หูเมื่อกี้เสียดายอังมาก <laughs> วิถ้าอังมาจะได้เยอะกว่านี้ วิ 9,245 ถ้าอังเมื่อกี้มาอังอะเต็มแผงเลยถ้าอังมาเมื่อกี้นะหูย เต็มข้อครับผมบอกเลยอังมาเมื่อกี้เต็มข้อนะ ยังไงเจไปก่อน โอ้โห บอกเลยว่าฟรีเกมนี้เลิกครับผม ไม่อยู่แล้วนะครับ <laughs> ขึ้น 20,000 ให้ได้ปะ ขึ้น 20,000 ให้ได้ปะเนี่ย 20,000 อะ ยังไง ยังไงครับผม อู้แต่ฟรีเกมนี้ซับมาเป็นหมื่นเลยนะครับเนี่ยอุ้ยสวยขึ้น 20,000 แน่นอนดอกนี้ ขึ้นไหมอังช่องแรก อังช่องแรก กระทาช่อง3อังช่องแรกขอร้องโอ้โห คูณมา17แล้วอ่ะดอกนี้จ่ายบ้างใหญ่ๆ โอ้โหถ้าจ่ายนะ 10,872นะครับผมโอ้โห ไป ขอ bet 100ได้ปะ <laughs> ขอขึ้น 12,000หน่อยขอขึ้น 12,000หน่อย มันต้องมีสัก combo แหละที่บั้งมาทีแบบเยอะๆอ่ะเชื่อผมดิ นะ bet 100อู้นี่ไง นี่ไงรู้เรื่อง รู้เรื่องแล้วเคเต็มแผงเต็มกระดานครับผมพี่น้องโอ้โหแล้วดอกนี้ครับ จะได้ใช้ไม่วายอ่ะโอ้โหได้ใช้ครับผม รางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโตเลยนะครับผม <laughs> โอเค อุ้ยวันนี้พี่เสกเราเสกดีมาก คือเสกมันไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรอะแต่มันก็แบบว่าโอเคอะยังพอรับได้นะครับผมแล้วก็ free game ก็ โอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่จ่ายพอประมาณได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะบ๊ายบายจ้า